อ๋อนี่นะครับ
เนี่ยไอ้นี่มันดังๆอยู่เนาะ
โอเคนะครับอยู่นี่เลยนะครับ โอ้ว่ายมานี่เลยโอ้โหว่ายมานี่เลยครับ
มันดังๆมันเลย มันดังๆ นี่
นี่อยู่ใกล้ๆเลยนะครับ
อย่าใกล้ผมเรา
โอ้อยู่ใกล้ๆเลยครับ
อย่าใกล้ผมเราเอานั่น
อยู่ใกล้ๆเลยโอ้โห อยู่ใกล้ๆนะครับนี่นะครับนี่ทีมสำรวจนะครับโอ้โห ดูนะครับ อยู่ ข้างๆเกาะแมวเรานี่เองนะครับ อ๋อโน่นตัวนู้นอยู่ข้างนอก
ว้า
โอ้โหคู่กัน
ชื่นพูเลยได้
สีชมพูเลยนะครับ โอ้โหขึ้นข้างเรือเลยครับนี่โอ้โหอยู่ข้างเรือนะครับโอ้โหอยู่ข้างเห็นยังครับเห็นยังครับโอ้โหอยู่ข้างเรือเลยอ๋ออยู่ข้างเรือลีลาดา นะครับ
โยนปลามันกินเลยโยนปลามันกิน
กิน <laughs>
จับปลามันกินเลยครับ
โน่นะครับนี่อยู่นี่ด้วยนะครับสีชมพูเลย อ๋อ ไหนอยู่ข้างเรือเลยเหรอ ที่ ไหนครับ โอ้อยู่ข้างเรือเลยโอ้ย สุดยอด โอ้โหว่ายอยู่ข้างเรือเลยนะครับโอ้โหนี่อยู่ข้างเรือเลยโอ้ยโชว์เลยนะครับโชว์เลยโอ้ยสุดยอด โอ้โห
ขึ้นได้เลยเลย
โอ้ ดูนะครับนี่เราจะเข้าบ้านแล้วภารกิจ โอ้ สุดยอดเลยครับเนี่ยข้าง
โยนปลามันกินเลย
เกาะแมวนะครับสงขลานะครับ